สวัสดีชาว ไลน์ ทูเดย์ ป๊อป ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ โมบายค่ะ เย้
ทำไมความรักมักไม่รักเรา หากจะมีความรักก็ต้องเสียใจ เป็นเพราะฉันมันไม่ดี หรือฉันทำอะไรเอาไว้ จึงต้องโดนแบบนี้ทำไม
เริ่มแรกไปค่ายที่อยู่ในเครือของ Love Is ก่อน แล้วทีนี้เหมือนพอไปคุยปุ๊บเขาก็ยังไม่มี plan ทำศิลปินเดี่ยว ก็เราก็รู้สึกว่า เอ้ย งั้นเราจะไปไหนต่อดี <laughs> ทีนี้เราก็ได้รู้จักพี่จี๊บของเจ้าของของ Love Is ค่ะ เขาก็เลยมาชวนว่า เฮ้ย สนใจอยากอยู่กับ Love Is ไหม แล้วหนูก็คือชื่นชอบพี่จี๊บอยู่แล้วก็เลยน่าสนใจนะ <laughs> ก็เลยตอบตกลงไปค่ะ ก็เลยได้มาเป็นศิลปินใน Love Is จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเติบโตขึ้นนะคะ ในเวลาแค่สองปีเองก็ได้ทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราแบบทำงานได้อย่างมีความสุขคือพี่ๆทีมงานทุกคนน่ารัก แล้วก็มีความตลกมีความเป็นกันเองสูง ด้วยความที่เราเข้าไปครั้งแรกเราก็ไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็มีทีมงานนี่แหละเป็นเพื่อนก็แฮปปี้ดีค่ะใช่ มันเหมือนคือเราก็เข้าวงการเกี่ยวกับนักร้องอะไรเงี้ยมาแปดปีแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นกลุ่มไง แล้วพอเนี้ยเป็นเดี่ยว ก็เลยรู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่มาก คิดว่าเป็นความท้าทายคือเราต้องอยู่ด้วยตัวคนเดียวละ <laughs> เวลาขึ้นโชว์ปุ๊บเราจะทำยังไงดีให้แบบโฮคนอยู่อะไรเงี้ย ด้วยแค่เสียงของเราแบบเราไม่ได้เต้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายแบบใหม่มากค่ะ อยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นครั้งแรกของตัวเองค่ะ นั่นจะเป็นความเป้าหมายสูงสุดแหละค่ะ ตรงตัวเลยเป็นเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังค่ะ แบบว่าเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนก็สุดท้ายก็ลงเอยเป็นแบบไม่ดีอะไรเงี้ย แบบจบไม่สวยแบบนี้เป็นแบบหลายๆครั้งจนเรารู้สึกว่าแบบเออหรือจริงๆแล้วความรักมันไม่รักเรานะ เราก็เลยมีความแบบเสียใจ มีความแบบตัดพ้อเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าความรักไม่รักเรา ก่อนอื่นเลยเพลงนี้เนี่ยพี่ข้าวเฟโลเฟโลเป็นคนแต่งเพลงนี้นะคะ เราเหมือนโยนไอเดียว่าเฮ้ยเราอ่ะชอบเพลงช้านะ เราชอบเพลงเศร้า พี่ๆทีมงานทุกๆคนเขาก็ไปทำการบ้านมาแล้วเขาก็เลยแบบมีเพลงมาให้เราเลือก แล้วก็แบบมีเพลงนี้ที่สะดุดหูมากๆ เพราะว่าคำว่าความรักไม่รักเรามันดูแบบเป็นคำง่ายๆแต่ว่าเป็นคำที่สวยมากก็เลยชอบเพลงนี้ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ หนูชอบพี่เขาในฐานะที่เขาแต่งเพลงให้กับศิลปินต่างๆ รู้สึกว่าพี่คนนี้เป็นคนที่แต่งเพลงแบบคำสวยมากๆ แล้วเวลาเขาเอานำเพลงมาเสนอ ก็คือจะผ่านหมดทุกเพลงเลย เพราะว่ามันตรงจริตเราด้วย แล้วก็แบบมันฟังง่ายแล้วมันก็เพราะค่ะ ใช่ ก็รู้สึกว่าเพลงนี้เสียงสูงเยอะมาก ทุกคนจะบอกว่าชอบท่อน high note มากเลย แต่นี่จำไม่ได้เลยว่าท่อน high note มันคือตรงไหน <laughs> จริงๆมันอาจจะเป็นแค่ท่อนที่สูงแบบเป็นเพลงปกติแต่เป็นท่อนที่สูงเหมือน high note ด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมาก เราได้โจทย์แรกเลยคือเป็นการ reverse ทั้งหมดเลย ความท้าทายคือจะต้องร้องเพลงกลับหลัง ซึ่งมันเป็นภาษาแบบช่วงยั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 งเป็นเพลงแบบไม่เป็นภาษามนุษย์ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องไปนั่งแกะมา แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันยากมากจริงๆ ก็เลยทำการให้พี่ๆที่อยู่ในกองค่ะ คือคนที่เข้าฉากกับเราเนี่ยก็คือเดินถอยหลังเอง ชนแก้วแบบย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำเพื่อเรา <laughs> แทนที่เราจะร้องกับเรา ก็ขอบคุณมากค่ะ ฝากเพลงความรักไม่รักเราด้วยนะคะ ใครที่กำลังเศร้าหรือว่าผิดหวังในความรักอยากมีเพื่อนคอยปลอบนะคะ ก็อย่าลืมฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ สามารถไปดู เอ็ม วี แบบย้อนหลังแบบสุดท้าทายนะคะ ได้ที่ YouTube Love Is นะคะ แล้วก็ขอเข้ามาได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยค่ะ สวัสดีชาว POPCORNER ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วงอยากโดนตกกับโมบาย ไปช้อปปิ้ง <laughs> นี่เลยค่ะ ชื่อเพลงความรักไม่รักเราละกันค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงช้าเพลงแรกของหนูเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองไป cover กันดูนะคะ เพราะว่าเพลงนี้มันแบบเมโลดี้มันเพราะมากๆ แล้วก็ เอ็ม วี ท้าทายมากๆค่ะ ถ้าอยากรู้เป็นยังไง อย่าลืมไปดูกันนะคะ ให้ให้แปดละกัน <laughs> คือยังก็ไปค่อนข้างมาก แต่ยังไม่ได้เศร้ามากขนาดนั้น แต่ก็มีความแบบเฮ้ยเพิ่งเหมือนเหมือนเหมือนเจอความรักมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไม่ได้เป็นความรักแบบจริงจังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ฝากเพลงไม่บอกหรอกค่ะว่าเป็นเพลงอะไรเป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ search ว่าความรักไม่รักเราใน YouTube นะคะ แล้วไปดู เย้ ไม่บอกหรอก <laughs>
วอนฟ้าวอนดวงดาวช่วยมาฟังได้ไหมอยากเจอ
ประมาณนี้ค่ะ เย้ <laughs> Speed Corner ถามป๊อปตอบปั๊บกับโมบาย เอาไปเลยสิบเพราะว่าสบายดีค่ะ แล้วก็เป็นลุคที่ชอบแต่งในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ แต่งหน้าแล้วก็มีความมั่นใจ cushion แล้วกันค่ะ ชอบฟังเพลงดูหนังค่ะ เดินแกลเลอรี่ให้เยอะเลย มีความชอบหลากหลายช้อปปิ้งนี่ค่ะวันนี้ เล่นเปียโนค่ะ ชอบเพลงช้าค่ะ introvert ค่ะ คนที่รักเราค่ะ <laughs> อยากเล่นหนังแบบดราม่าค่ะ แบบน้ำตาไหลเลยอะแบบโหอกหักหลักคุด พี่เดอะทอยค่ะ อยากร่วมงานด้วยกัน <laughs> ยี่สิ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะเป็นนักร้องอยู่เนี่ยแหละค่ะ อาจจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งที่ทุกคนร้องได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วกันค่ะ ขี้เกียจแล้วอะค่ะ ความรักไม่รักเราค่ะ เราก็ต้องรักตัวเองแล้วกันค่ะ ไม่มีใครให้รักแล้ว ส่งให้ใครเหรอคะ ส่งให้คนที่กำลังอกหักอยู่ค่ะ นี่เอาซ้ำเติม <laughs> ดีใจกับการมีอยู่ของทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้ คุณอยู่ในช่วง Mission Corner กับ โมบาย เป็นรูปที่ตอนนั้นไปถ่ายรายการ T-pop Stage ค่ะ แล้วก็เป็นศิลปินเนาะก็ต้องถ่ายกับ Backstage อะ <laughs> เราก็เลยได้ท่อน เอ้ย ได้ท่านี้มานะคะ เป็นแบบยืนเฟียสจกเป๋าข้างหนึ่ง รูปต่อไปอันนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนที่เชียงใหม่ค่ะ ทำท่านี้เพราะว่าชอบทำหน้าตลกเวลา happy อันนี้นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เราได้ไปเล่น เป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มาก มีแบบนนทนนท์ พิกซี่ พี่เจฟ ตาอู๋ คือแบบทุกคนแบบเบอร์ใหญ่มาก ตอนที่งานเนี่ยเสนอเข้ามา คิดอยู่ว่าแบบ จะไปดีไหมอันเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากออกจาก comfort zone ตัวเอง ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค งั้นเราไปดีกว่า ผิดถูกไม่เป็นไร ก็แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่ถ่ายก็รู้สึกดีใจมาก มันเหมือน เหมือนความสำเร็จของเรามัน ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ อยู่สะพานลอย อันนี้คือไปถ่าย ถ่ายคอนเทนต์ของเพลงใหม่นี่แหละค่ะ เดินไปรอบอารีแบบวนเพราะว่าค่ายอยู่แถวๆนั้น เออ ก็เลยเดิน ดูเศร้ามากเลยแต่ว่า happy อะ <laughs> อันนี้ก็เป็นรูปหลัง backstage อีกแล้ว เป็นฮาโลวีน เราก็อยากจะแต่งเป็นคนสวยที่เป็นผีอะ